ที่เป็นที่เรียบร้อยครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานนำสงฆ์พระไตรและเครื่องสักการะทายธรรมพระราชทานถวายแด่พระเดชพระคุณพระราชพัชรยานมุนีเจ้าวาดว,ดวัดประชาคมวณารามณศนะาลาที่พักพระรักษาใจวัดประชาคมวณารามอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด ในวันพฤหัสบดีที่17มีนาคม2565บัดน,นี้พร้อมแล้วจะเข้าสู่พิธีการกระผมขอาการาบเรียนเชิญท่านผู้สิทธิสมจิตผู้บริการจังหวัดร้อยเอ็ดประทานในพิธีได้จุดทูปเทียนบูชาพระรัตนตรยัยอย่างโต๊หมู่บูชาและเข้ากราบถวายสักการะพระเดชพระคุณพระราชพัชรยานโมนีตามลำดับขอาการาบเรียนเชิญครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรกคณาธายะติสระเนนัสหะปัญจศีลานิยจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรกคณาธายะติสระเนนัสหะปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรกคณาธายะ tìm ra nơi nát sa ha panja seila nia ma mô tất sa oko ato ra hát to sâm marsham puta sap nát mô tất ra to sâm marsham puta sap พระคะมภโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ังสระนังขจามิพุท <lush> ธ <yağ screens> <hi> ังสระนังขจามิธรรมังสระนังขจามิธรรมังสระนังขจามิสังฆังสระนังคัจามิสังฆังสระนังคัจามิทุติยัมปิพุทธังสระนังคัจามิ ทุติยัมปิพุทธังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสระนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสระนังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสระนังคัจฉามิตติยมปิธรรมังสระนังคัจฉามิตติยมปิธรรมังสระนังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสระนังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสระนังคัจฉามิปานาทิปตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินาธานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิอทินาธานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกามสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิกามสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาธา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมมสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมชะปะมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมชะปะมาทธานา เวระมณีสิคาปะทังสมาทิยามิอิมานิปัญจสิขาปทานิสิเลนะสุขติงยันติสิเลนะโพคสัมปทานสิเลนะเนพุถิงยันติตาสมาสีระวิโสทเยสาธุครับและในลำดับนี้ เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีจะได้ประกอบพิธีในการอัญเชิญสิ่งของพระทานยังเบื้องหน้าพระบรมฉายลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กลับเรีนในลำดับนี้กระผมขอกาบเรียนเชิญนายผู้สิทธิสมจิตผู้บริการจังหวัดร้อยเอ็ดประธานในพิธีได้ประกอบพิธีในการถวายสิ่งของพระราชทานอันประกอบไปด้วยเครื่องสักระน้ำสง้าไตรยัยและททยธรรมพระราชทานตามลำดับขอเรียนเชิญครับ ขอกราบเมตตาคณะสงฆ์อันดับได้เมตตาเจริญชัยมงคลคาถาครับยันโตอาลีอะโมเลอัสสากะอนังนันติวันธัน สินดัมบาลังเกสิเสบดาวิโพคเลภามิเศเจสามัพพุทธานังอาคามปาตตปมอนตันติสุนักขตังสุมังคฆังสมปามตังสมอเทสุขัน a n e k a t a v ā n a l a m v a n t ā d โสติภวันตุเตภวุตสพภังกาลังราคะนุตสาพันเถวตาสัพพสังฆาโนท้าเวนัสันทาโสติ พิธีการถวายสิ่งของประทานอันประกอบไปด้วยเครื่องสักการะน้ำสงฆ์ผ้าไตรและทายธรรมพระราชทานในเบื้องต้นนี้ก็เป็นอันแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับและในลำดับพิธีการต่อไปกระผมขอเรียนเชิญท่านผู้สิทธิสมจิตผู้วาิการจังหวัดอรดประทานในวิธีได้เข้าถวายเครื่องทายธรรมแด่คณะสงฆ์อันดับทั้งสิรูป ขอเรียนเชิญครับ